สวัสดีค่ะ ครูนูมาแล้วนะคะ มาเจอกันเช่นทุกๆวันนะคะ มาออกหน้ากล้องมาทำความสนิทสนมกันไว้นะคะ ซึ่งยุคนี้ทุกคนปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมคะว่าถ้าเราไม่ได้เจอหน้ากัน หรือว่าเราไม่เห็นกันบ่อยๆเนี่ยนะคะ บางครั้งเราก็จะลืมคนคนนั้นไปได้เลยนะคะ แต่วันนี้นะคะครูนูเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่จะ ยืนหยัด <laughs> อยู่ตรงนี้นะคะ เพราะมันเป็นจิตตั้งต้นของเราค่ะ นะวันนี้นะคะ ถ้าคุณมีจิตตั้งต้นของผู้ให้นะคะ คุณก็จะคอยออกมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในแต่ละวันนะคะ เพราะเรารู้ว่า ตอนนี้เราสามารถทำงานออนไลน์นะคะ ให้เป็นธุรกิจได้เลยใช่ไหมคะ แต่หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าการที่เราอยากจะมีธุรกิจที่มั่นคงนั้นนะคะ อาจจะคิดไปถึงธุรกิจในโลกออฟไลน์นะคะ ว่าต้องมีธุรกิจยิ่งใหญ่ในโลกออฟไลน์ก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้นะคะ วันนี้ครูนูก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะคะ มาฝากทุกคนนะคะ มากันในหัวข้อดีๆ เช่นทุกวันนะคะ ก็คือ อยากทำธุรกิจอยากทำออนไลน์ให้เป็นธุรกิจนะคะ เราจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องรู้3เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวคุณนูขอดู ภาพดูเสียงก่อนนะคะ จะชัดหรือไม่ชัด <laughs> การที่เราออกมาหน้ากล้องนั้นนะคะ คุณนูได้บอกกับทุกคนนะคะ ไปทุกวันเนาะเพราะว่าทุกคนที่ได้ขึ้นมาอยู่หน้ากล้องนั้นนะคะ ก็มั่นใจกันอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่มันได้มากกว่าความมั่นใจเมื่อวานคุณนูได้บอกไปเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้รับมากกว่าความมั่นใจนั้นนะมันคืออะไรใช่ไหมคะฉะนั้นถ้าเมื่อวานนี้ใครยังไม่ได้ดูไลฟ์ของครูนูนะคะ สวัสดีค่ะน้องโบ๊ทขอบคุณมากเลยนะคะ เมื่อวานครูนูได้บอกไปแล้วว่าการออกหน้ากล้องนั้นมันมีข้อดีเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะแต่3ข้อที่ครูนูได้นำมาฝากเมื่อวานนี้นะคะครูนูเชื่อว่าถ้าใครรู้ว่ามัน สามารถทำให้เราเป็นได้ทั้ง3ข้ออย่างเมื่อวาน เราจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจที่จะออกมาหน้ากล้องนะคะ สวัสดีนะคะน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทก็เก่งขึ้นทุกๆวันเลยค่ะทำทุกวันนะคะทำไปแล้วเราก็จะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ ดีขึ้นดีขึ้นค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาส่งพลังใจนะคะ เดี๋ยวคุณนู ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า <laughs> ไอ้เครื่องนี้มันก็ไม่ยอมอัพให้คุณนูนะคะ ว่าคุณนูอ่ะ ชัดหรือไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวคุณนูขอเช็คภาพไปด้วยเลยนะคะ การที่เราออกมาหน้ากล้องนะคะ เราต้องเช็คภาพเช็คเสียงไปด้วยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วอ่ะบางครั้งพูดไปอ่ะไม่มีเสียงก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วของคุณนูนี่ก็เสียงดังตลอดนะคะ <laughs> โอเคภาพชัดนะคะแต่ว่าขยับมาทางนี้นิดนึงอ๋อ วันนี้เราก็มาแบ่งปันความสวยนะคะ เหมือนเช่นทุกๆวันนะคะเดี๋ยวคุณหนูขอแชร์ก่อนนะคะ ยังไม่มีใครแชร์ก็แชร์ให้ตัวเองไปก่อนนะคะ <laughs> ไม่มีใครยังไม่มีใครเข้ามาสนับสนุนเราก็สนับสนุนตัวเองไปก่อนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่จะพาเราไปสู่เส้นทางสายสำเร็จนั้นก็คือตัวของเราเองนั่นเองค่ะดังนั้นแล้วเราจะต้องรักและสนับสนุนตัวของเราเองให้มากที่สุดนะคะ <laughs> แชร์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ใครหลายคนนะคะครูนูเชื่อว่ายังไม่รู้ค่ะว่า ถ้าเราอยากจะ ทำธุรกิจออนไลน์ให้มันมั่นคงยั่งยืนนะคะเราควรที่จะรู้เรื่องใดบ้างนะคะ เรื่องที่หนึ่งเลยวันนี้ การที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะเราสามารถที่จะเข้ามาได้แบบฟรีๆนะคะแล้วคนส่วนใหญ่แล้วมักจะมีความรู้สึกว่าการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นมันเป็นสิ่งที่ฟรีมากๆเลยก็เลยเข้ามาทำแบบไม่ได้เอาจริงเอาจังนะคะเพราะมีความรู้สึกว่าใครก็สามารถที่จะเริ่มได้งั้นฉันก็เป็นคนหนึ่งที่อยากที่จะเริ่มต้นบนโลกออนไลน์นะคะไม่ว่าการออกมาสร้างตัวตนนะคะหรือว่าคุณจะมาทำอะไรก็ตามนะคะ การที่เรามีความรู้สึกว่าผู้คนมากมายที่เข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์นั้นนะคะบางคนก็มีความรู้สึกว่าเวลาที่เข้ามาแล้วอยากที่จะดังเลยหรือว่าอยากที่จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่านะวันนี้เรารู้ว่ามีคนทำเยอะมากมายนะคะหลายคนเวลาที่เราคิดว่าถ้าพอเราได้เริ่มต้นนะคะแค่เริ่มต้นได้ไม่นานนั้นเราจะสามารถสร้างแบบเป็นอาณาจักรที่มั่นคงได้เลยนั้นคุณว่ามันเป็นไปได้ยากนะคะมันอาจจะเป็นไปได้ถ้าคุณมีพื้นฐานต่างๆมากมายมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะแต่วันนี้คนที่ขึ้นมาบนโลกออนไลน์นั้นคนส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยมี ตอนนี้เนาะเพราะยุคนี้คนทำเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคนระดับไหนก็เข้ามากันได้หมดนะคะและสิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ถ้าเรารู้ว่าการมาทำงานบนออนไลน์นั้นมันเป็นสิ่งที่ง่ายและไม่ได้ยุ่งยากนะคะเวลาที่เราจะทำธุรกิจบนโลกออฟไลน์นั้นคุณก็จะต้องเสียค่าเช่าเสียค่าใช้จ่ายต่างๆมากมายแต่การที่เราขึ้นมาทำธุรกิจอยู่บนโลกออนไลน์นั้นเราไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะคะ การที่เราไม่เสียเงินนั้นหลายคนเลยมีความรู้สึกว่างั้นถ้าฉันอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นมันก็ขึ้นได้มาแบบ ง่ายๆงั้นฉันก็ทำแบบง่ายๆแบบไม่ได้ตั้งใจทำอย่างจริงจังนะคะถ้าเราอยากที่จะทำการขึ้นมาบนออนไลน์แล้วทำให้มันเป็นธุรกิจที่มั่นคงสำหรับเรานั้นเราต้องรู้ก่อนว่าถ้าคุณโชคดีแล้วที่ได้ขึ้นมาอยู่บนเกมออนไลน์มาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะคุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้หวังว่าขึ้นมาแป๊บหนึ่งคุณจะดังเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีจิตตั้งต้นที่ว่าฉันน่ะตั้งใจที่จะมาเรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเองก่อนนะคะเราก็ไม่มีทางที่จะทำออนไลน์ได้แบบยั่งยืนและไม่สามารถที่จะสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ได้เลยนะคะ เราต้องรู้เรื่องนี้เป็นสิ่งแรกค่ะเพราะคนทำเยอะมากและออนไลน์นั้นจะคัดเฉพาะคนที่เอาจริงเท่านั้นค่ะที่ถึงจะอยู่บนโลกออนไลน์ได้นะคะเพราะเราเห็นเยอะแยะใช่ไหมคะอย่างคุณนูเองขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะจุดนี้คุณนูก็มีเห็นคนเยอะแยะมากมายที่เขาอาจจะเข้ามาก่อนเรานะคะหรือว่าเข้ามาทีหลังเรานะคะสวัสดีค่ะโค้ชพี่ปอมที่มาส่งพลังใจให้กับคุณนูนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ คนที่เข้ามาก่อนหรือว่าคนที่เข้ามาพร้อมกันหรือว่าคนที่เข้ามาทีหลังนะคะมีหลายคนที่ล้มเลิกไปค่ะขอบคุณค่ะโค้ชพี่ปอม สวยใช่ไหมคะพอดีฉากหลังเป็นใจด้วยแล้วก็ความสวยก็เพิ่มพูนขึ้นทุกวันเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะทุกคนสวยขึ้นทั้งภายในภายนอกเพราะจริงๆแล้วเรามีความสวยจากภายในมันเลยเปล่งปลั่งออร่าออกมาข้างนอกใช่ไหมคะ <laughs> ดังนั้นแล้วรับคำชมทุกคำชมที่บอกว่าสวยเก่งเลยนะคะเราทุกคนสวยเก่งขึ้นทุกๆวันเพราะว่าเรารู้ตัวเลยว่าการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นถ้าเราอยากจะสวยเราอยากจะเก่งขึ้นเราจะต้องรู้ว่าเราจะขึ้นมาทำเป็นแบบธุรกิจไม่ใช่ว่าขึ้นมาทำแค่เล่นๆนะคะ วันนี้ถ้าคุณคิดว่าการขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นมันเป็นเรื่องฟรีๆนะคะขึ้นมาทำปุ๊บปั๊บเปลี่ยนใจไปทำอย่างอื่น ไปทำออฟไลน์ก็ได้อะไรแบบนี้มันไม่ทันแล้วนะคะถ้ายุคนี้เราไปโฟกัสงานออฟไลน์เราไม่ได้แล้วนะคะเพราะการที่เราขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์มันไม่ต้องเสียอะไรสักอย่างค่ะเสียแค่อินเทอร์เน็ตและอินเทอร์เน็ตนี่เราก็ใช้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายประจำของเราไปแล้วนะคะอันนี้เราไม่ใช่ว่าเราไม่คิดว่าเป็นการเสียค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะขอบคุณมากค่ะ น้องลิลลี่นะคะขอบคุณที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะขอบคุณค่ะ แล้วก็ข้อ2เลยนะคะวันนี้ถ้าเราอยากจะทำออนไลน์ให้เป็นธุรกิจนะคะ คุณจะต้องรู้ก่อนว่าถ้าคุณอยากจะสร้างอาณาจักรธุรกิจนะคะ ถ้าบางคนยังไม่เคยมีความรู้เรื่องธุรกิจอย่างครูเองจริงๆแล้วก็ไม่มีความรู้ค่ะแต่พอเราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเรารู้ว่าฉันอยากจะสร้างธุรกิจเหมือนคนสำเร็จที่ฉันได้ไปเรียนรู้วิชากับเขาและเรียนรู้ เกี่ยวกับประวัติคนสำเร็จมากมายเราเลยรู้ว่าถ้านะวันนี้เราจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วทำเป็นธุรกิจไม่ได้คิดแค่ว่าฉันอยากมาเปิดร้านเล็กๆน้อยๆนะคะเราจะต้องมีความตั้งใจจริงและเอาใจใส่ เหมือนเวลาที่เราไปเปิดร้านออฟไลน์ใช่ไหมคะเราก็จะต้องมีการเอาใจใส่ร้านเราและไม่ได้ทำเล่นๆถ้าเราคิดว่าเราจะสร้างอาณาจักรธุรกิจไม่ใช่ว่าเราจะแค่เปิดร้านขายของชำหรือแค่ไปเปิดร้านตามตลาดนัดนะคะ ขอบคุณมากค่ะน้องลิลลี่ขอบคุณมากเลยนะคะที่แชร์ส่งต่อพลังดีๆของครูนูออกไปนะคะและเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้ามาส่งพลังให้กับครูนูด้วยนะคะ ถ้าวันนี้หลายคนอย่างครูนูเองเคยเป็นแม่ค้า ตลาดนัดใช่ไหมคะครูนูก็รู้ค่ะว่านั่นมันไม่ใช่อาณาจักรธุรกิจที่มั่นคงและเคยเปิดร้านขายเสื้อผ้านะคะตอนที่ ยังไม่รู้จักโลกออนไลน์เปิดได้ไม่กี่เดือนนะคะก็ล้มเลิกเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลยนะคะ และเรารู้ว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องมีความตั้งใจจริงค่ะเพราะการสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์นั้นนะคะอย่างเช่นการที่เราออกมาไลฟ์หรือว่าการเราเอาสินค้าของเรามาขายหรือว่าเอาคุณค่าในตัวเรามาขายนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณแค่อยากจะมาทำเพราะเห็นคนอื่นเขาทำกัน ไม่รู้หรอกว่ามันจะมีผลอะไรนะคะทำไปด้วยความที่ว่าไม่ได้ตั้งใจว่ามันคืออะไรนะคะต้องมารู้ต้องมาดูก่อนว่าคุณทำเป็นธุรกิจคุณจะให้มันเป็นธุรกิจที่มั่นคงถาวรคุณจะต้องไม่ทำแบบเล่นๆนะคะ เวลาที่เราเป็นเจ้าของร้านหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างโค้ชพี่ปอมใช่ไหมคะมีร้านเป็นของตัวเองสวัสดีค่ะโค้ชจีด้าโค้ชพี่ปอมก็จะต้องรู้ว่าอาณาจักรธุรกิจของพี่ปอมร้านเครื่องสำอางของพี่ปอมเนี่ยจะให้อยู่ยงคงกระพันหรือว่าอยู่ยาวนานเนาะหรือว่าธุรกิจของเราตอนที่เราเริ่มสร้างเราก็จะต้องปรับปรุงนะคะตั้งใจเอาใจใส่ร้านของเราเพราะเรารู้ว่าอันเนี้ยเราเป็นสิ่งที่เราจริงจังที่จะทำมันจริงจังที่จะเอาจริงไม่ใช่ว่าเราจะแค่มาเปิดร้านเล่นๆใช่ไหมคะณวันนี้ถ้าใครที่กำลังเริ่มต้นออนไลน์แล้วมีความรู้สึกว่าขอบคุณค่ะโค้ชจีด้าขอบคุณมากเลยนะคะรับเลยนะคะความสวยความสดใสนะคะ เสพโค้ชจีด้าก็สวยเหมือนโค้ชจีด้านะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตอนนี้คุณกำลังขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วคนทำเยอะมากเลยนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รู้ว่าคุณเป็นคนที่เอาจริงนะคะ คุณจะต้องเอาใจใส่และตั้งใจในสิ่งที่คุณทำค่ะเพราะคุณไม่ได้มาทำเพื่อที่จะทำไปงั้นๆนะคะคุณจะกำลังสร้างอาณาจักรที่คุณกำลังทุ่มทุนนะทีนี้คือทุ่มทุนแรงกายแรงใจของเรานะคะ เราไม่ได้ทุ่มเงินเยอะแยะเลยไม่ได้ทุ่มเงินเลยสักบาทคุณหนูก็ว่าได้เนาะเพราะว่าการที่เรามาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นสวัสดีค่ะโค้ชพี่มดขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะรับเลยนะคะความสวยรับกันทุกคนสวยขึ้นนะคะเก่งขึ้นทุกคนเลยค่ะคุณหนูชื่นชอบการทำธุรกิจออนไลน์ตรงนี้แหละที่ว่าเรามาสร้างแบรนด์แล้วเราก็สวยขึ้นทุกๆวันใช่ไหมคะ ค่ะฉะนั้นแล้ววันนี้นะคะถ้าคุณกำลังเริ่มสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์ถ้าคุณเป็นคนว่าคุณเอาจริงแล้วนะคุณจะสร้างธุรกิจคุณไม่ได้แค่ทำเล่นๆนะคะคุณจะต้องเอาใจใส่แล้วก็รู้นะคะว่าสิ่งนี้มันจะเกิดอะไรนะคะเพราะขนาดเวลาที่เราไปเปิดร้านหรือว่าเราไปทำงานไปขายของตามตลาดก็ตามค่ะเราจะรู้ว่าที่ร้านเรามันจะเติบโตได้นั้นมันก็จะต้องมีเรื่องราวมากมายเข้ามาใช่ไหมคะยิ่งเราจะสร้างเป็นอาณาจักรเลยไม่ใช่ว่าสร้างเป็นแค่สิ่งเล็กๆนะคะเราต้องผ่านทุกอย่างค่ะไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรคุณจะต้องรู้จักแก้ปัญหาต่างๆมากมายเลยนะคะ คุณจะต้องตั้งใจเอาจริงนะคะเอาใจใส่ในธุรกิจของคุณไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะเหมือนเวลานี้เราทุกคนที่ออกมาอยากจะเป็นโค้ชเป็นครูนะคะเราก็จะต้องรู้ว่าวันนี้ฉันจะต้องปรับปรุงในส่วนไหนเนื้อหาความรู้ต่างๆมากมายใช่ไหมคะ ข้อ2ก็ผ่านไปนะคะก็คือคุณจะต้องรู้ก่อนว่าการสร้างอาณาจักรธุรกิจนั้นนะคะเริ่มต้นแรกๆอาจจะไม่ work เหมือนที่เราคิดแต่เราจะต้องตั้งใจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาเอาใจใส่ในธุรกิจของเราอย่างจริงจังนะคะแล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะ ใช่ค่ะสวยแล้วสวยได้อีกค่ะ ใช่ไหมทุกคนสวยมากไม่ได้สวยแต่ข้างนอกนกที่คุณหนูชื่นชอบมากๆก็คือเราสวยจากภายในด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะสิ่งที่3ก็สำคัญเช่นกันค่ะวันนี้ถ้าเราอยากจะขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์และทำเป็นธุรกิจแบบจริงจังนั้นขาดไม่ได้เลยเราจะต้องคอยเช็คตลอดเวลาว่าตอนนี้เราทำงานออนไลน์ของเราเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะคะเราก็เช็คจากว่าอย่างปีที่แล้วหรือว่าเดือนที่แล้วนะคะ สัปดาห์ก่อนเมื่อวานเราต้องเช็คทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าหลายคนที่เวลาที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นั้นนะคะ เรารู้สึกว่าที่คุณนูเห็นหลายคนที่แบบ อาจจะเข้ามาพร้อมกันหรือว่าที่หลังเราหรือว่าก่อนเราเนาะสวัสดีค่ะแม่พัดน้องเจมินนะคะสามารถพิมพ์ชื่อเล่นให้คุณนูได้นะคะเราจะได้ สนิทสนมกันเวลาเรียกชื่อนะคะคุณแม่พัด <laughs> นะคะการที่หลายคนนะวันนี้ขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกว่า ขึ้นมาแบบไม่ได้เอาจริงไม่ได้อยากจะขึ้นมาออนไลน์เพื่อทำธุรกิจก็เลยล้มเลิกไปแบบง่ายๆค่ะจริงๆแล้วครูนูว่ามันน่าเสียดายมากๆเลยบางคนอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าฉันกลับไปทำงานประจำของฉันดีกว่าบางคนอาจจะขายของอยู่อาจจะมีความรู้สึกว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันได้เงินช้านะคะ แต่ว่าการที่คุณจะทำเป็นอาณาจักรธุรกิจนั้นน่ะคุณจะมีความรู้สึกว่า กว่าที่คุณจะมีธุรกิจที่มั่นคงถาวรแม้กระทั่งคุณไปขายของตามตลาดหรือว่ามีร้านค้าคุณก็จะต้องเริ่มจากเงินเล็กๆน้อยๆก่อนใช่ไหมคะ เราจะต้องมาดูก่อนว่าการที่คุณจะทำอะไรจริงจังสักอย่างนั้นไม่ใช่ว่าคุณขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วมันจะดังเลยขนาดเราดูดารากันค่ะเมื่อก่อนจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูละครทุกคนก็คงเป็นประมาณนั้นใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราได้เข้ามาอยู่ในจุดนี้แล้วเราก็จะดูแต่สิ่งที่มันทำให้เราพัฒนาเนาะดาราเขากว่าที่เขาจะมาถึงจุดที่เป็นซูเปอร์สตาร์ได้ใช่ไหมคะเขาก็ต้องรู้ค่ะว่าถ้าวันหนึ่งเขาอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะทำให้ตัวเองเป็นแบบซุปตาของ ดาราทั้งหลายเขาก็จะต้องรู้ว่าเขาจะต้องมาเช็คตัวเองว่าละครเรื่องนี้เขาแสดงไปแล้วมันเป็นแบบไหนมันดีหรือยังนะคะทุกคนไม่ว่าจะทำเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักธุรกิจเขาก็จะต้องกลับมาเช็คตัวเองตลอดเวลาฉะนั้นแล้ววันนี้เราเองอยากที่จะเอา ออนไลน์เนี่ยที่มันขึ้นมาแบบฟรีๆเนี่ยทำเป็นธุรกิจมั่นคงถาวรเลยเราจะต้องคอยเช็คตลอดว่าตอนนี้เราสามารถที่จะเพิ่มเติมอะไรได้บ้างพัฒนาตรงส่วนไหนได้บ้างใช่ค่ะโค้ชจีด้าทุกอย่างต้องใช้เวลาเนาะบางคนขึ้นมาแป๊บเดียว เห็นว่าเป็นของฟรีไงออนไลน์ทุกคนขึ้นมาได้แบบฟรีๆ คนขึ้นมาเยอะแต่ว่าใจ คนออนไลน์จะคัดคนจริงเท่านั้นคนที่ไม่เอาจริงก็จะทำแป๊บๆแล้วก็ล้มเลิกไปไม่ได้คิดว่าจริงๆแล้วอ่ะออนไลน์นี่เป็นสิ่งที่เราโชคดีมากๆเลยขึ้นมาแบบฟรีๆถ้าคนที่มีงานประจำมีการค้าขายอยู่เราก็ทำไปด้วยร่วมไปด้วยคุณว่ามันเป็นโคตรโชคดีเลยใช่ไหมคะโค้ชจีด้าเนาะแต่คนส่วนใหญ่แล้วเวลาขึ้นมาตั้งใจอยากจะเอาตังค์ได้ตังค์เยอะๆเลยบางคนได้ตังค์ได้อาจจะยังไม่ได้เยอะแต่มีความรู้สึกว่าอ๋อขึ้นมาแล้วไหนว่าจะรวยเลยไหนว่าจะได้เงินเยอะเลยก็เลยมีการคิดแบบนี้เลยล้มเลิกไปไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน เวลาที่ทำแล้วได้เงิน รู้สึกว่างั้นฉันไม่ทำดีกว่าฉันกลับไปทำงานเดิมดีกว่าแบบนี้เนาะครูโนว่า คนที่เขายังไม่ได้ปรับเปลี่ยน mindset ที่แท้จริงก็อาจจะมีแบบนี้เยอะเนาะคุณว่าก็มีเยอะเหมือนกันแต่ณวันนี้ถ้าเราเป็นคนหนึ่งรู้เรื่องแบบนี้แล้วมันก็จะทำให้เรากลายเป็นคนหนึ่งที่จะสามารถอยู่บนโลกออนไลน์และทำออนไลน์ให้เป็นธุรกิจได้แบบยั่งยืนได้อย่างแน่นอนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคนที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูนะคะเดี๋ยวครูนูจะทวนให้อีกทีนะคะอยากทำออนไลน์ให้เป็นธุรกิจต้องรู้3เรื่องนี้นะคะสิ่งแรกเลยนะวันนี้ออนไลน์มันเริ่มง่ายและคนก็ขึ้นมาเยอะมากเยอะมากๆเลยสวัสดีค่ะคุณตุ้ม พอคนเริ่มเยอะและทำแบบฟรีๆนะคะคนก็ทำจริงจังบ้างทำไม่จริงจังบ้างเพราะคิดว่าการที่ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แป๊บๆจะรวยเลยนะคะจะดังเลยนะคะ แล้วมีความรู้สึกว่าพอไม่ได้ดังใจหวังเพราะว่าเราไม่ได้มีจิตตั้งต้นที่อยากจะสร้างธุรกิจอย่างแท้จริงพอไม่ได้เงินพอไม่ดังก็เลิกทำนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณเป็นคนหนึ่งอยากจะอยู่แบบมั่นคงคุณจะต้องอยู่ต่อไปพัฒนาตัวเองนะคะรู้ไว้เลยว่าไม่ว่าจะมาทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะคุณก็จะต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนเท่านั้นนะคะและก็สิ่งที่สองวันนี้นะคะสำคัญที่สุดการที่จะสร้างอาณาจักรนะคะการสร้างอาณาจักรไม่ใช่แค่จะเปิดร้านเล็กๆแค่เปิดธุรกิจร้านขายของชำเล็กๆหรือว่าแค่ไปตั้งแผงลอยตามตลาดนะคะเราสร้างธุรกิจนี้มันคือใหญ่มากนะคะและก็ธุรกิจออนไลน์นั้นมันเป็นธุรกิจที่ใช้ต้นทุนน้อยมากๆเลยนะคะอย่างธุรกิจการให้ความรู้อย่างที่ครูนูหรือว่าทุกคนนะคะที่ขึ้นมาให้ความรู้นี้ก็ไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะนี่ก็ถือเป็นธุรกิจได้ใช่ไหมคะแล้วก็ทำงานคนเดียวด้วยแล้วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้ลูกน้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับใครเลยนะคะเราทำคนเดียวเลยนั่นก็สามารถที่จะสร้างเงินให้กับเราได้นะคะดังนั้นแล้วถ้าเรารู้ว่าเราอยากจะทำเป็นธุรกิจอย่างจริงจังเราจะต้องตั้งใจนะคะตั้งใจทำนะคะเอาใจใส่นะคะไม่ใช่แค่ทำเล่นๆค่ะถ้าคุณทำเล่นๆคุณก็จะได้ผลลัพธ์แบบเล่นๆนะคะแล้วก็สิ่งที่3เลยนะคะคุณจะต้องทำแล้ว คอยเช็คตัวเองตลอดเวลาค่ะถ้าเราได้ขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วนะคะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราทำไปอย่างนั้นแหละเราไม่เคยเช็คเลยว่าวันนี้ฉันจะต้องพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตรงไหนบ้างนะคะเหมือนเวลาที่เราทำธุรกิจออฟไลน์เปิดร้านหรือว่าทำอะไรก็ตามเถอะเราก็จะต้องคอยทำความสะอาดร้านเราเช็คร้านเราว่าร้านเรานี่ควรจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรแบบไหนใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วอย่าลืมที่จะกลับไปเช็คตัวเองนะคะว่าฉันพัฒนามาแบบไหนได้บ้างฉันพัฒนามาไกลแค่ไหนและเอ๊ะฉันจะต้องปรับปรุงพัฒนาในเรื่องใดอีกเนื้อหานะคะหรือว่าแบบหน้าร้านอะไรแบบนี้แหละก็คือเหมือนว่าธุรกิจของเราทุกธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์เราจะต้องคอยเช็คตัวเองตลอดว่าเราจะสามารถทำยังไงให้เรา แบบอยู่ได้นานนะคะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะการทำออนไลน์นี้มันมีอยู่อย่างหนึ่งคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการฝึกฝนตัวเองด้วยค่ะ ฝึกเอาชนะตัวเองให้ได้เพราะว่าการที่จะทำธุรกิจนั้นนะคะสำคัญที่สุดคือวันนี้เราจะต้องชนะใจตัวเองให้ได้เท่านั้นไม่งั้นแล้วธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนไม่มีทางที่จะสำเร็จได้เลยค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่มาส่งพลังใจให้กับครูนูทั้งสดและก็ย้อนหลังนะคะขอบคุณที่ติดตามเพจครูนูขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้กับครูนูนะคะแล้วเราจะมาส่งพลังและรับพลังด้วยกันในทุกๆวันที่ช่องนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะรักและขอบคุณทุกคนรักและขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกคนนะคะแล้วก็โลกออนไลน์นะคะที่ทำให้ครูนูนะคะมีชีวิตใหม่ที่มีโคตรมีความสุขเลยค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ